ครับพบกันอีกเช่นเคย หายไปหลาย วันรู้สึกจะเป็นอาทิตย์ทีเดียวนะครับ เออตอนนี้ก็ สิบสองโมงแล้วแต่ลุงชัยยังใส่เสื้อ ที่มี ปิดหัวได้ที่มีฮูดใช่ไหมครับเรียกฮูดหรือเปล่าคนแก่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องยังหนาวอยู่เลยครับที่สุรินทร์เนี่ย ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ยิ่งขึ้นไปอยู่บนชั้นสี่ด้วยโอ้ หนาวสุดๆเลยครับ ว่าจะขึ้นไปกางเต็นท์ นอนรับบรรยากาศสักหน่อยแล้วกลัวร่างกายมันจะไม่ไหวละ อายุมันเยอะ มันก็เลย ชักไม่ค่อยสนุกเวลามันหนาวหนาวเข้ากระดูกวันนี้ก็มีผ้ามา มานำเสนอกันก็เป็นผ้าลายใหม่ ล่าสุดลายดอกบัวตัน ดูสิครับเป็นยังไง สีโอ๊ก สีโอ๊กนะครับ มีหน้านาง นะครับมีหน้านาง มีหน้านาง ไม่มีชายคุยมีเชิงเชิงสวยนะครับ หน้านางมีเชิง สีโอ๊กเห็นไหมครับ นะครับลายอย่างนี้เลยสีอย่างนี้เลยตรงๆเลยนะครับ สีออกจากจะผิดพลาดไปนิดหน่อยเพราะว่าเวลาเราเราเราถ่ายเราถ่ายเป็นวิดีโอแสงมันมีเนี่ยครับเนี่ยเดิมๆเลยเนี่ยสีอย่างนี้นะครับสีเดิมๆเลย ฉะนั้น ผ้าลายใหม่ล่าสุดนี้ มันมีอยู่สองสีอันนี้เป็นสีโอ๊ก หรือสีเปลือกไม้นะครับต้นไม้โอ๊กสีน้ำตาลเขาเรียกสีโอ๊ก เป็นผ้าทอยกไม่มีผ้าพื้น ไม่มีผ้าพื้น สนใจ เดี๋ยวดูในดูในคลิปจะมีภาพนิ่งให้บอกรหัสลุงชัยมาเลยครับ มีส่วนลดด้วยผ้าผ้าคลุมไหล่ก็มีแต่ว่าเข้ากับอันนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน สำหรับผืนนี้เป็นลายใหม่จริงๆที่ที่เพิ่งออกมา นี่ยังแค่สีโอ๊กเดี๋ยวไปดูสีเขียวปีกแมงทับว่าสวยจริงไหม นะครับวันนี้นำเสนอไม่กี่ชิ้นน่าจะสักสี่ชิ้นโดยประมาณนะครับด้วยอากาศหนาวเคลื่อนไหวลำบากนะเอาแค่สี่ชิ้น ลองดูกัน ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยสีเดิมๆก็เลยนะครับเนี่ยสีสีอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับดูลาย ครับสวยไหม นะครับเดี๋ยวไปดูผืนต่อไปครับ ครับ ผืนที่สองที่เป็นลายใหม่เป็นสีเขียวปีกแมงทับ สวยไหมครับ เป็นลายที่ ดัดแปลง คิดค้นกันขึ้นมาใหม่ มีหน้านาง ผมเก็บหน้านางไว้ข้างใน มีผ้าพื้นอันนี้มีผ้าพื้นนะครับ อันนี้มีผ้าพื้นนี่หน้านาง นะครับหน้านาง เขียวหัวเป็ดก็เรียกเขียวสีปีกแมงทับก็เรียกพอต้องแสงนี่ครับนี่ละเดิมๆเขานี่คือเขียวปีกแมงทับพอเจอแสงมากแสงมัน แรงมันก็จะเหลือบออกเหลือบให้เห็นนะครับ นี่สีแปลกเปลือกแมงทับ ได้มาสองผืนเท่านั้นเอง ที่เป็นเป็นลายใหม่นะอันนี้มีผ้าพื้นถามผ้าพื้นสวยไหม นะครับ ไม่ต้องไปหาอีกแล้วอันนี้เป็นผ้าชุด ผืนแรก เป็น ลายดอกโบตันเหมือนกันแต่เป็นสีโอ๊กแล้วก็ไม่มีผ้าพื้น อันนี้มีผ้าพื้นสีเขียวอทอติดกันนะทอติดกัน ถ้าถามว่าราคาสูงไหมก็ไม่สูง นะครับไม่สูง จะจะเอาผ้าถูกๆก็ไม่ค่อยได้เอามานะครับผ้าเกรดรองกว่านี้ก็ไม่ได้เอามา อาจจะใช้ทั้งทีก็เอาดีๆไปใช้กัน ราคาก็ไม่สูงอาจจะสูงกว่าผ้าเกรดรองนิดหน่อย แต่ว่า ไม่อายใครใส่แล้วเด่นนะครับยิ่งลายนี้ยิ่งไม่มีเรียกลายดอกบัวตัน เออดอกโบตันไม่ใช่บัวตันดอกโบตันนะครับอลองดูสิครับ นะครับเดี๋ยวไปดูผืนที่สามว่ามีอะไรมาอวดกันเออน่าจะเป็น ลายที่ สีสันแปลกๆนะครับเป็นห้าตะกอหกตะกอหรือยังไงเดี๋ยวคอยชมกัน ครับอันนี้เป็นผ้าทอยก ลายที่จะต้องใช้กัน เป็นลายตัวตะขอ ลายตะขอ นะครับ เป็นสีเงินเห็นไหมครับเป็นสีขี้เถ้าเงินแล้วก็เป็นตะขอสีน้ำเงิน เรียงเรียงลายกันไป หน้านางหน้านางไม่มีนะครับหน้านางไม่มีแต่มีเชิงดูที่ครับเชิงเป็นยังไงนี่ครับเชิง สวยไหมครับถูกใจไหม มีแค่สองผืน ในสีนี้นะมีแค่สองผืนอย่างเขายังไม่มาส่ง ถามช่างแล้วว่าช่างยังไม่สะดวกเพราะว่า เขาเขาทำถนนไอ้ผมจะไปผมก็กังวลกลัวอุบัติเหตุเพราะเขาเจาะถนนข้างทางหมดแล้ว นะครับแล้วถนนนะมันเป็นสองเลนจะทำเป็นสี่เลน ก็เลยอันตรายนิดหนึ่งก็เลยเอาไว้สักอีกอาทิตย์หนึ่ง จะได้มาใหม่อันนี้มีแค่สองผืน มีสองผืนก็อีกผืนหนึ่งเป็นทางไปลายทางด่วนเดี๋ยวจะเข้าเอาเข้ามาอวดวันนี้ก็มีห้าผืนเพราะงั้นก็ต้องลงคลิปห้าผืน ผืนนี้ดูนะครับข้างบนข้างล่างเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับสวยไหม หน้าหลังเหมือนกันแต่ไม่มีไม่มีผ้าพื้นเออไม่มีผ้าพื้นด้วยอ่าอันนี้แค่สองเมตรเป็นผ้านุ่งได้หรือไปตัด ใครที่หุ่นบางๆนะครับ ตัดคอนะครับตัดคอสองเมตร ลายยกดอกอะไรยกยกดอกดอกพริกไทย เป็นลาย ตัว เอส ตะขอนะครับลายนี้เป็นลายสำคัญนะครับ ที่ต้องใช้กันใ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 นรู้สึกว่าหลายที่ละที่เขาใช้กัน เขาบอก ฉะนั้นตัวอันนี้มีสองผืนเดี๋ยวเอาอีกอีกผืนหนึ่งมามาต่ออันนี้เลย มันจะได้เห็นว่ามันต่างกันตรงไหน อันนั้นเป็นลายน้ำไหลแต่อันนี้ไม่ใช่ลายน้ำไหลเป็นลายเดิมๆนะตามแบบเดิมๆมาที่ที่ ที่ได้รับมานะที่ช่างได้รับมาได้รับการถ่ายทอดมาก็เอามาทำกัน ลองดูสิครับ ราคา รหัสเดี๋ยวดูในที่คลิปจะมีบ่งบอกไว้เลยที่ที่ที่ภาพนิ่ง เบอร์ติดต่อลุงชัยมีในนั้นหมดเลย มีในนั้นหมดเลยเอ่อตอนนี้ อากาศเย็นๆแล้วก็ได้ข่าวไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางใจนะครับเรื่องโควิด สิบเก้าเนี่ยอย่าเพิ่งวางใจเขายิ่งว่าตัวใหม่มาด้วยใครชอบลองของใหม่อย่าอย่าเดียวนะอย่าเที่ยวนะครับอย่าอย่าเที่ยวลองของใหม่เถอะนะครับ มาจากแอฟริกา ตอนนี้ยังได้ยังไม่ได้ข่าวว่าระบาดในไทยนะแต่ว่ามีเข้ามาแล้ว ที่ว่า เข้ามาก่อน ที่ข่าวออกออกมานะครับเข้ามาแล้วแต่ว่ายังยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อในประเทศไทยหรือการแพร่เชื้อในประเทศไทยดังนั้นก็อุ่นใจไปหน่อยคนฉีดสองเข็มสามเข็มก็อย่าอย่าเพิ่ง ดีใจไปนะครับผมก็ฉีดสองเข็มแล้ว ฉะนั้นก็จะไม่ค่อยวางใจ ลูกหลานจะเข้ามากอดก็ ต่างถิ่นต่างแดนมาก็ เกรงๆอยู่เหมือนกัน เกรงๆอยู่เหมือนกันหลานน้อยนะครับหลานน้อย ก็ เกรงๆจะไม่ให้มันกอดก็ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวมันร้องอีก <laughs> เดี๋ยวไปดูผืนต่อไปเป็นลาย ทอยก ทอยกเหมือนกันทอยกห้าตะกอลายพริกทอยกดอกพริกไทยแล้วก็มัดหมี่เป็นลาย เป็นลายขอ นะครับเป็นลายขอหรือลายเอสนั่นแหละครับนะครับ ไปดูผืนต่อไปครับ ครับ ผืนต่อไปที่ต่อจากผืนเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีเป็นริ้วน้ำเงิน จากบนลงล่างเลยล่างขึ้นบนนั้น อันนี้เรียกว่าลายน้ำไหล ช่าง บอกว่าคุณลุงขอทำลายน้ำไหลสักผืนได้ไหม จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ได้ อยู่ที่อารมณ์ช่างขัดใจไม่ค่อยได้ช่างเนี่ยฮะต้องมีอารมณ์ช่างในอารมณ์ศิลป์เยอะอ่อนไหว นะต้องต้องเขาบอกเขาอยากทำอะไรต้องให้เขาทำจริงจริงๆเราก็บอกไม่ได้มันก็ได้แต่ว่าไม่ได้ต้องบอกว่าได้นะครับ <laughs> งงไหม งงไหมครับคือช่างมีอารมณ์ อารมณ์อารมณ์ศิลปินอารมณ์ช่างต้องปล่อย นะครับต้องปล่อยแล้วเขาจะงานออกมาเนียบอืดหน่อยช้าหน่อย ขาย ออกเอาได้ผ้าออกมาขายช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรลุงชัยไม่ได้รีบร้อนไปไหนแต่ว่ารีบร้อนในการขายเร็วๆเหมือนกันเพราะมันมีแค่สองผืน นะครับลายนี้มีแค่สองผืนกว่าจะได้อีกอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ใครต้องการรีบเลยนะครับสวยๆอย่างนี้หายาก นะครับดูนะครับดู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 เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูสิครับดูลาย ดูลายเชิง อย่างสวยเลยอ้าวเดี๋ยวไปดูผืนต่อไปนะครับผืนนี้ก็เห็นละสำหรับการรายละเอียดที่จะต้องติดต่อยังไงก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เหมือนเดิมครับเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วย ราคาราคามีบอกไว้ในภาพนิ่งในคลิปนี้ละนะติดต่อลุงชัยมาได้เลยครับลองดูนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ เลยเอาสีแดงมานำเสนอกัน อันนี้เป็นผ้าทอยก ผ้าตะกอ เป็นลายยกลูกแก้ว เห็นไหมครับเห็นลูกแก้วไหมครับลูกแก้วเม็ดเล็กๆนะอันนี้ลูกแก้วเล็ก แล้วก็ มัดหมี่ยกดอกอันนี้ลายบัวสวรรค์ สวยไหม คัดแต่สวยๆมาฝากแดงจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน นะแสงมันเข้าเยอะนะครับวันนี้อากาศเย็นมากเลยนิดเที่ยงจะบ่ายแล้วลุงชัยยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ใส่เสื้อหนาวนะเสื้อกันหนาวเพราะมันหนาวอยู่แล้วนะครับ มีเชิงเชิงบนเชิงล่างเหมือนกันนะเชิงบนเชิงล่างเหมือนกันอาจจะกลับหัวไหนก็ได้เอาหัวไหนขึ้นบนลงล่างได้หมด อันนี้มีสี่เมตรตัดชุดได้เลย เป็นผ้าทอยกมัดหมี่นะทอยกมัดหมี่ทอยกทอยก ลายลูกแก้วเล็ก แล้วก็มัดหมี่เป็นลายบัวสวรรค์แล้วก็ลายประกอบลายประกอบเชิงนะครับเป็นลายประกอบเชิงอันนี้ก็เป็นลักษณะของเป็นของโคมนะลักษณะโคมดูดูไปเป็นรูปหัวใจด้วย ใช่ไหมดูสิครับอ่าเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปหัวใจอ่า สวยน่ารักทีเดียวสนใจติดต่อลุงชัยได้ตามหน้าหน้าคลิปวันนี้ก็กี่ผืนห้าผืนวันนี้ก็นำเสนอห้าผืนใครชอบสีแดงก็เอาสีแดงใครชอบลายตะขอก็ได้ลายตะขอสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับลุงชัยมีส่วนลดให้เหมือนเดิมใครติดต่อทางไลน์มีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ นานๆครั้งแต่ต่อไปนี้ก็คงจะบ่อยขึ้นนิดนึงเพราะมีผ้าเข้ามาเยอะ ก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลย สวยๆราคาก็ไม่แพงใกล้ปีใหม่แล้วผ้าคลุมไหล่ก็มี ผ้าคลุมไหล่ก็มีดังนั้นถ้าผ้าคลุมไหล่เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม เลย นะครับพิมพ์เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม เข้าไปดูในนั้นมีครบหมดเลย เป็นร้อยๆผืนให้เลือกเอา ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ มันเล็กกว่าผ้าคลุมไหล่ นะครับ มีแต่มีแค่สองผืนเพราะมันเหลือตกตกค้างอยู่แค่สองผืนไม่อยากเอามานะช่างเขาก็ไม่ค่อยอยากทอหรอกบ้านเราต้องเป็นผ้าคลุมไหล่มามันใหญ่กว้างสามสิบกว้างหกหกสิบ นะกว้างอ่ะหกสิบยาวตั้งสองเมตรผ้าผ้าคลุมไหล่ สวยๆสีพาสเทลสวยๆเลย สนใจเข้าไปดูนะครับผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม นะครับ